คืองานแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพ่อๆก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ้า
น้องจะมา
บอกมาว่าหลังน้อง
กะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ FC เพิ่นว่าแม่น้องแทนหายไปไสนานเนาะกะขอกะแม่น้องแทนกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่า
ยังบอกกินหากินดิ
หนึ่งมากกะน้องแทนเพิ่นบ่ให้โทรศัพท์พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์กะ ซื้อให้เพิ่นแล้วกับเพิ่นก็ยังบ่แล้วเพราะว่าโทรศัพท์ของเพิ่นเองน่ะหน้าจอมันเสื่อมแล้ว หน้าจอมันเสื่อมเนาะเอาก็เลยเพิ่น
ชื่อมือซองเนาะราคาพันกว่าบาท
ราคา1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยซื้อมือสองบ่มีเงินซื้อมือแรก ก็หน้าจอมันเสื่อมเนาะก็เห็นพอมัวๆเพิ่นก็บ่เบิ่งเลยเนาะ
โอ้ แม่แม่แม่
เบิ่งว่า มื้อนี้เฮาก็สิมาถ่าย
โอ
บรรยากาศกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้ากับหยังเนาะพี่น้อง
้ นี่สิ พ่อ กูมีที่มันแบบนี้
พี่น้องไก่ FC พี่น้องเอ้ย
ไป FC
ไก่ FC ของน้องแทน หมักแห้งพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของน้องแทนที่ได้กินกินนั้น
ผู้บังคับไปนั่ง
กินอลีอลอพี่น้องเอ้ยแม่เอ้ย เว้ากับไปตากระบาบลูกชายพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไป
โอ
แม่
้
พี่ลูกมานั่งพี่ลูก
อะ
เต็งมือลูก เว้ากับไปตากระบาบลูกเฮ็ดได้เนาะเพอมันอยู่บ้านนอกมันหากินไก่
อยาก
FC บ่ได้ แม่แม่หลาอยากกินไก่ FC ว่าซะแม่หลาอยากกินไก่ FC ว่าซะ แม่ก็ทอดไก่ให้กินนี่ได้ดูไก่ FC แม่ว่า อันนี้ก็คือไก่ทอดเลยเนาะไก่ทอดแต่ว่ามันเป็นแต่ซีนมันพี่น้องเอ้ยก็แซ่บคือกัน นะลูก ถุยาปลาลุงได้ไหม
สวัสดีป้าลุง
นั่งดีๆลูก เอามาเฮ้ยคาตั้งกล้องนะ
ขาตั้งห้องตัวน้อยนี่
ตัวน้อยอยู่ใน
ทำกู
มื้อนี้เราก็กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศครึ้มฝนหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ได้ตกฝนตก ฝนตก กระตกบ่แห้งตกพอแย่ๆอยู่บ้านผดำนาสิแหล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นหมูดำนาแซ่ๆก็กินฮอดบ้าน กินฮอดบ้านบ่ล่ะ
โอ้ เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาอวดเคยงาไปอีกหน่อยหนึง พอ สบายดีอีกรอบพี่น้อง ไก่ทอด บ่มีน้ำจิ้มพี่น้องเลย
บนนี้
น้ำจิ้มบ่มีลูก
บนนี้
เอ้าขาวขาวนี่ลูก กะ FC เพิ่นถามเนาะว่า
อยากกินน้ำ
ห่วย หายหน้าหายตาไปใส่ลายมือว่าซะ
อยากกินน้ำอยาก กินน้ำ
เสียเต้ลูกชายอยู่นี่ น้ำมาใส่น้ำบ่มี น้ำบักหลานะ
ดีโด อีบอกเอามาเวะ
เอากินตัวนี้มันเบิดก่อน กินข้าวก่อนลูก เอาสินค้ามันเด็ดจริงเอาสิมันนี่
กินมันกะ
ปาดสีมัน ปาด
ปาดถูก
สีมัน เป็นตาแสบแท้
หัน
เห็นหมูรับหน้าแซวแซวพี่น้องกินฮอดบ้านเนาะ เคยเห็นหน้า3 ปีลงมา พี่ก็กินฮอดแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มมันเบิดแท้น้ำจิ้มมัน
อยู่บนเลย
เฮาน่ะแพ้น้ำยาพี่น้องเอ้ย
ไป
มือเฮาน่ะเปื่อยเบิดแพ้น้ำยา ลอกจนเบิด น้องแท่งก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ใหญ่เป็นบ่าว
หาหยัง
สิเอาน้องแทนมาส่งใบน้ำหนองไก่ทองอยู่บ่เมื่อว่าซั่น หลาบ่เมื่อ หลาสิอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่น หลาบ่เมื่อถ้าเมื่อหลาก็หายเพิ่นนะ หายเฮ็ดหยัง หายคิดฮอดพ่อหายคิดฮอดแม่ว่าซั่นอ้า FC เพิ่นว่าอยู่นี่แล้วแม่น้องแทนเพิ่นว่า บ่ต้องไปไสดอกเพิ่นว่าอยู่นี่ก็ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้เสียเพิ่นว่า แม่นสองคนก็ได้เงินเดือน 13,000 ก็โอเคอยู่งานพิเศษก็บ่แม่นว่าสิมีทุกมื้อเด้อพี่น้อง ถ้าข้าวโพดขาดเฮาก็บ่ได้ขาย เฮาก็บ่ได้เนาะบางทีก็3มื้อ4มื้อบ่แม่นว่าเฮาได้ทุกมื้อเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ได้ทุกมื้องานพิเศษก็ได้ บางทีก็ถ้ามีข้าวโพดก็ลูกค้าบ่มาซื้อเฮาก็บ่ได้คือเก่าแม่นบ่ล่ะ คือเมื่อวานนี่ได้พอ100 บาทอยู่บางวัน
เนี่ย50 บาทอ่ะ
มื้อนี้ยังบ่ทันได้จักบาท
50 บาทหรือ20 บาท ขึ้นแต่ข้าวโพดข้าวเปลือก
อย่าจับลูกอย่าจับ นั่นแหละพี่น้องเฮาก็บ่แม่นว่าสิมีทุกมื้องานพิเศษแต่ถ้ามีทุกมื้อโอ้ยพี่น้องเฮาก็ ดีเลยเนาะถ้ามีทุกมื้อลูกค้ามาซื้อมื้อละ200 300มันก็โอเคแหละเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะหญ้ามันก็เริ่มเกิดแม่นบ่ล่ะเขาก็บ่มาซื้อ เฮาก็บ่ได้ แม่งแท้นะโอ้ยถ้าได้แบบเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อนะโอ้ย ได้มื้อละ100 200 300ก็โอเคเลยอันนี้พัด3มื้อ4มื้อจังได้เทื่อหนึ่ง บางมื้อก็บ่ได้พอบาท เพราะว่าอยู่พุ่นเพิ่นก็ขายคือกัน บ่แม่นเพิ่นจะขายแต่บ่อนเดียวอยู่ปทุมเพิ่นก็ขาย อยู่ปทุมเพิ่นก็ขายคือกัน นั่งแล้วแต่เนี่ย หากินแต่ซีดมันหนังมันบ่กิน
ว้าว
หากินแต่ข้างใน ซีดมัน
น้อยจะเสพที่ละ
เดี๋ยวเช็ดจะส่งเสือที่ละลูก
แม่คือบอบอน
มาไม่ป้อนค่ะ เอา เอาข้าว
กลิ้งกลิ้ง
อย่าเล่นอย่าเล่นเอากิน ตื่นมาบ่แม่นกินนมแล้วว่าจังบ่กินข้าว หึ บักจอย อันแล้วเอาลูกเอา บ่เอาบ่
อืม อืม
ยังนกเอี้ยง บรรยากาศก็ครึ้มบัดครึ้มบัดแจ้งบัดครึ้มบัดแก้งแม่ของแท่น แซ่ผ้าห่มไว้อยู่พี่น้องเอ้ยนะ สองพื้นกู ทำบ่แห้งทำมันบ่แดดตายบ่มีผ้าห่มตู้ ทางผ้าห่มหน่อยลูกชายเพราะ
ผมมินนะ
ห่มเหม็น
ลงมา3 เดือนน่ะ
3 เดือนแล้วใช่
4 เดือนน่ะหากระสากเทือเดียว
อืมฮึฮึฮึ อย่าเฮ้ยเฮ้ย
มูหัว
เดี๋ยวลงมาเอาแก้หน่อยเด้อ ผลิตน้ำหวย ผลิตน้ำหวยประแดก น้ำหวยมาก
ว้า
ไปป่ะ เมื่อวะ
หน่อไม้มาเลยกินหน่อไม้ อืม
เนี่ย เนี่ยกิน
งามยังกินหอดหน่อไม้อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ไปหา ทำไมต้องแท่นนะฮะบ่เป็นแม่หน่อไม้ มีเลย มีแต่ตาวัน <coughs> ให้แม่ต้องแท่นหาหน่อไม้เนี่ยถ้าบ่เห็นหน่อมันน่ะบ่ได้ดอกพี่น้องแม่ต้องแท่นน่ะบ่ได้กินแท้ๆถ้าเห็นหน่อมันพ้นได้กินแท้ถ้าว่าให้ไปเสาะหานี่เสาะหาบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เนี่ย อยากกินบักเงาะ
พออีพอนะแก
อยากกินบักเงาะ
ให้พอนะแกกิน
อยากกินบักเงาะ อยากกินบักเงาะ
มาเงาะก็ต้องเหาะโลบ่เหาะโล50 บาท อืม น้องแท่น่ะมากินหมากผลไม้พี่น้อง มาแรกๆมันเพิ่นหิวเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินนะเพิ่นหิว มาเงาะโลหนึ่งห่วย พ่อกับแม่เนี่ยบ่ได้กินหมาก
เจ้าน่ะมักไง
แอปเปิ้ล3 หน่วย4 หน่วยน่ะบ่ได้กินดอกพ่อกับแม่ พวกหมากอันชมพู่ พวกหมากชมพู่อันนี้ซื้อมาให้นี่ห่วยดำละโลนี่ พ่อกับแม่นี่เลี้ยวบ่ทันดอกขนมข้าวต้มคือกัน ผมเพิ่นเริ่มเบื่อแน่เลย ที่หลวงลุงเพิ่นฝากมาอันที่หลวงลุงเพิ่นมาหาสุดนั่นแหละพี่น้องเพิ่นฝากเพิ่นนะ ก็เพิ่งเติบจนได้ซื้อ
มากู้
FC ก็ถามหาเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง แม่แทนไปลงคลิปให้เบิ่ง อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนั่งซื่อๆนั่งซื่อๆ บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดเข้ารับชมช่องน้องแทน
ว่าก็
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งก่อน